วันนี้จะใช้ขั้วตับประมาณสองโลนะ อันนี้ประมาณสองโลกว่าๆเนาะ ก็จะใช้เกลือถุงเล็กถุงหนึ่ง จะล้างให้มันสะอาดเลย มันจะได้หมดกลิ่นคาวแล้วก็หมดเลือดที่มันค้างๆอยู่ในขั้วตับนะ ขั้วตับหาซื้อยากเหมือนกันนะ เพราะส่วนมากอ่ะ คือร้านเขาก็จะส่งร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นหลักไง อันนี้คือโชคดีนะที่ได้มาประมาณนี้เนาะ ก็จะขยำขยำแบบนี้ไปพักหนึ่งเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะล้างน้ำประมาณสักสองสามน้ำแล้วกัน ตอนนี้นะกลิ่นคาวก็หายไปแล้ว หายไปเยอะมากเลยเนาะ ตอนนี้มันยังดูไม่น่ากินใช่ไหม เดี๋ยวถ้าต้มแล้วมันจะน่ากินมากเลย เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ ไม่ได้เล็กมากนะ คือมันจะได้ง่ายต่อการที่เราเอาไปต้มนะ จะใช้เครื่องหมูตุ๋นประมาณสองชุดนะ อันนี้คือเครื่องหมูตุ๋นที่สำหรับทำก๋วยเตี๋ยวนะ ก็จะมีถุงเล็กๆแบบนี้มาด้วยสองถุงนะ แล้วก็จะเพิ่มพริกไทยไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็รากผักชีด้วย แล้วก็เอามาห่อผ้าขาวบางอีกทีนึง ตั้งน้ำนะ แล้วก็ใส่เครื่องหมูตุ๋นลงไปเลยนะ ไม่ต้องรอน้ำเดือดก็ได้ อันนี้เจ๊ใช้น้ำประมาณ สามถึงสี่ ลิตรนะ เพราะว่าต้องการน้ำที่ต้มหมูตุ๋นนะไปเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวด้วย ทำกินเองก็เลยไม่ได้แยกหม้อนะ แล้วก็จะปรุงรอบแรกก่อนนะ ก็คือใส่ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งทัพพีไปก่อน อันนี้รอบแรกนะ เดี๋ยวรอบสองเรามาปรุงเพิ่มใหม่ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บประมาณหนึ่งทัพพี ใครจะใช้น้ำตาลกรวดก็ได้นะ ได้หมดเลย แล้วก็เกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราปิดฝารอให้เดือดนะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็หรี่ไฟนิดนึงนะ แล้วก็ใส่ขั้วตับลงไป แล้วเราก็ใช้ไฟปกติเลย ต้มไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ หนึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนต้มก็อย่าลืมเปิดฝาหม้อดูนะ แล้วก็หมั่นช้อนฟองกับมันที่มันลอยหน้าออกไปด้วยนะ น้ำมันจะได้ใสๆเนาะ หลังจากต้มไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันก็จะได้ที่แล้ว จริงๆอันนี้คือเปื่อยแล้วนะ แต่ยังไม่ได้เปื่อยมาก เดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้ให้เย็นนะ แล้วก็ไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลย ไม่ต้องเล็กมากนะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปตุ๋นต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะหั่นเล็กบ้างใหญ่บ้างก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรากินเองนะ แล้วก็มาปรุงน้ำซุปเพิ่มนะ ก็คือใส่เหมือนเดิมเหมือนตอนแรกเลย ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงตามรสชาติที่ตัวเองชอบนะ แล้วก็ดูสีว่าชอบสีเข้มหรือสีอ่อนนะ ก็เอาที่ตัวเองชอบเหมือนกัน คือเจ๊กินหวานนะ ก็เลยเอาหวานนำนิดนึงนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่คั่วตับที่เราหั่นแล้วลงไปตุ๋นอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็จะเติมน้ำไปอีกนะ เพราะว่ามันไม่พอกับน้ำซุปนะ ประมาณสองลิตรแหละ บอกเลยว่าหอมมากนะ อันนี้คือได้ที่แล้วนะ ก็ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็คือพอสมควรแหละ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีหม้อแรงดันนะ บอกเลยว่าร่นระยะเวลาในการตุ๋นได้ดีมาก แล้วออกมาอร่อยเหมือนกันด้วย ก็คือใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีนะ ถ้าเกิดเป็นหม้อแรงดันนะ แต่เราไม่มีหม้อแรงดัน เราใช้หม้อธรรมดาก็ได้นะ อร่อยเหมือนกัน คือน้ำใสมากนะ บอกเลย หอมมาก น้ำใสมาก อันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีของหมูตุ๋นที่มันเนื้อสีเข้มๆใช่ไหม ก็ต้องไปใส่ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานตอนขั้นตอนแรกเนาะ น้ำแรกที่เราปรุงอ่ะ มันจะได้เข้มกว่านี้นะ แต่อันเนี้ยเจ๊พอใจในสีนี้นะ บอกเลยว่ามันน่ากินอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำมาให้ดูสักหนึ่งชามนะว่ามันน่ากินขนาดไหนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะชาวโลก หรือคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ว่าชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบนะ รับฟังความคิดเห็นหมดเลย อย่าลืมไปทำกินนะชาวโลก กินให้อร่อยนะชาวโลกไปแล้ว